This is Story of Love Podcast, the eye-opening experience for your ears.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ตอนนี้คุณอยู่กับดิฉัน นางสาววสุมนเมืองบัวใน Story of Love ตอนที่สี่ ความรักแบบรักเพื่อนนะคะ คุณผู้ฟังรู้จักความรักกันใช่ไหมคะ ความรักนั้นมีหลายรูปแบบค่ะ รักแบบแฟน รักครอบครัว รักสัตว์ หรือรักเพื่อน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความรักนะคะ มันมีความรักรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่กิ๊กเองคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการรักเพื่อนค่ะ การรักเพื่อนนี่ถือว่าเป็นความรักที่ละเอียดอ่อนไม่แพ้กับความสัมพันธ์อื่นๆเลยก็ว่าได้ เชื่อว่าหลายๆท่านเองก็คงจะมีเพื่อนหรือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความคิดความทรงจำของเราเสมอเลยใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพื่อนในวัยมหาลัย มัธยม ประถม หรืออาจจะเป็นวัยอนุบาลเองก็ตาม กิ๊กเองมองว่าเพื่อนบางคนก็เป็นบทเรียนให้เราเนาะ บางคนก็เป็นของขวัญให้เรา อย่างเพื่อนที่เป็นของขวัญให้เราสำหรับกิ๊กนะคะ คิดว่าการมีเพื่อนที่คอยเข้าใจกัน ช่วยเหลือพึ่งพากัน ปรึกษากันได้ แล้วก็คอย support ให้กันเสมอ กิ๊กเชื่อนะคะว่าการที่เรามีเพื่อนที่ดีสักคนหนึ่งในชีวิตเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆ มันรู้สึกแบบว่าชีวิตนี้เรา complete อะเราสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งกับการเจอเพื่อนที่ดี การเจอคนรอบข้างที่ดี มันทำให้การเป็นอยู่ของเราอะดีมากขึ้นไปอีก การเลือกรักเพื่อนนี่ก็ถือว่ามีผลมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับการที่เราให้ใจเขาไป กิ๊กรู้สึกว่าถ้าเราอะรักไปแล้วให้ใจไปแล้ว เราก็อยากได้สิ่งดีๆกลับมาเนาะ คงไม่มีใครรักไปแล้วแล้วไม่หวังผลตอบแทนเลย ใช่ไหมล่ะคะ อย่างน้อยก็แค่สนใจกันเข้าใจกันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้ว ถ้าให้ยกตัวอย่าง ก็คงยกตัวอย่างเป็นเพื่อนในชีวิตกิ๊กแล้วกันค่ะ ตอนที่ขึ้นมหาลัยปีสองมา มีโอกาสได้กลับไปคุยกับเพื่อนในวัยมัธยมอีกครั้งนึงค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ กิ๊กไม่ได้อยู่ด้วยกันในตอนม.ปลายนะคะ ก็คือไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้น คือคุยกันทั่วไปสารทุกข์สุขดิบ แล้วมารวมกลุ่มกัน แล้วสนิทกันได้ยังไง ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่เลยค่ะ แต่ก็รู้สึกโชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้กลับไปเจอกัน ทุกคนต่างเติบโตขึ้น แล้วก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พอทุกคนได้พูดคุยกัน ได้เจอกัน รู้สึกว่าพวกเราเข้ากันได้ดีมาก มากจนแบบว่ากิ๊กเองรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่เซฟโซนของเรา กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กให้ใจไปถูกคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าเพียงในระยะเวลาที่ไม่นานเนี่ยมันทำให้เรา เข้ากันได้มากขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะความศีลเสมอด้วยกันมั้งคะ แต่ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆเหมือนกันที่ทำให้กิ๊กอะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองอะมีความสุขแล้วก็มีค่ามากขึ้น ทุกคนต่างให้ใจกัน มันทำให้กิ๊กเองอะรักเพื่อนกลุ่มนี้มากๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีเพื่อนที่สนิทใจกันสักคนหรือยัง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอะไรหลายๆอย่างสอนให้กิ๊กรู้ว่าเพื่อนแต่ละคนมีจุดประสงค์อะไรกับเรา จริงจังมากน้อยแค่ไหน หรือจะอยู่กับเราไหมในวันที่เรามีปัญหาหรือว่าเจอเรื่องอะไรแย่ๆ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะคะ ที่จะมีเพื่อนที่ดีๆสักคน แต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันค่ะ ที่จะหาความจริงใจกับใครสักคน เมื่อมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเราแล้วเนี่ย เราควรที่จะให้เกียรติเขาแล้วก็รักษาเขาไว้ดีกว่า การที่มีเพื่อนที่ดีเนี่ย ถือว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตมากเลยนะคะ มิตรภาพของความเป็นเพื่อนมันสวยงามเสมอเลยค่ะ แล้วก็เลือกรักให้ถูกคนนะคะ อย่าให้ความรักนั้นย้อนกลับมาทำร้ายเรา สุดท้ายนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาจาก สยามแฟนส์ ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ